เช้ามื้อนี้อากาศก็เย็นเย็น แล้วเบิ่งขนาดน้องหมิวเป็นคนที่บ่มักใส่เสื้อผ้าแบบว่าเสื้อแขนยาวอีหยังหนหวยแบบนี้แม่นบ่หญิง มื้อนี้เพิ่นตื่นมาเพิ่นฟ้าวควานหาเสื้อผ้ามาใส่ค่ะ เพิ่นบอกว่ามันหนาวอีหลี มื้อนี้นางก็มาทำหน้าที่พี่สาวคนโตคือเก่า มาหยังว่าติก็สิมาใส่บาตรกับปู่ค่ะ เห็นภาพแบบนี้แล้วโอ้ยจะแม่นคิดฮอดแฮงสู <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ระยองค่ะ คุณแม่ก็ตื่นปั๊มนมตั้งแต่ตี 5 ครึ่งพุ้นละ ส่วนคุณพ่อก็อีลากอีเลียตามสภาพที่เห็นค่ะ แต่ว่าฉันก็บอกว่าอีลากอีเลียจั่งใดก็ต้องลุก เพราะว่ามื้อนี้มีภารกิจ ขับรถนั่นก็เทิงอีลากอีเลียผะอืดผะอมอยู่เด้ แต่ว่าก็จอดฮากคับทางค่ะ <laughs> ฉันก็เลยบอกว่าสมน้ำหน้า เอาจริงๆ มื้อคืนฉันก็ไปกินมาหนักคือกันแหมอยู่บ้านน้องอัด แต่ฉันก็บ่คักปานนี้ แต่ว่านางมื้อคืนไปกินเลี้ยงบริษัท ฉันก็เลยบอกว่าแล้วเป็นหยังจั่งปล่อยให้เจ้าของเมาคักเมาแหน่ขนาดนี้ เอา อันจักเมาบ่เมาเด้หญิง เจ้าของกลับมาจากการเลี้ยงน่ะก่อนฉันอีก มาตั้งแต่ 3-4 ทุ่มพุ้นน่ะ ฉันกลับมาตี 1 พวกเธอคิดเบิ่ง มาฮอดเนาะ สาวโบมาส่งฉันกับผักกาด ฉันเคาะประตูเอิ้นจั่งว่าบักโดน แบบว่าเคาะฮ้องเอิ้นแบบว่าเปลวๆเลยเด้ ฉันกับผักกาดก็เอิ้นซอยกันเนาะ ส่วนสิมาเปิดแม่หญิงเกือบ 10-20 นาที จนว่าห้องข้างๆเขาก็สิลุกมาเบิ่งแล้วล่ะว่าสองคนนี้แบบว่าฮ้องเฮ็ดหยัง <laughs> แล้วนางก็ลุกมาเปิดประตูให้ฉันเด้ ลุกมาเปิดประตูแล้วก็กลับไปนอนต่อ ตื่นเช้ามาถามฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ เธอมาได้จั่งใดพะนะ อุปาโท ฉันก็เลยบอกว่าเอาจริงๆเด้อ ตั้งแต่อยู่นำเธอมา 8-9 ปี เธอบ่เคยเมาแบบนี้จักเทื่อ อย่ามาหาเมาจนหัวทิ่มจนบ่รู้สึกโตแบบนี้เด้อ คาเทื่อเขาเอาโทรศัพท์มึงไปสแกนหน้าโอนเงินออกเบิดบัญชีมึงเสียจั่งใดเอา ฉันเลยว่าจั่งซี้ อันก็มีการมาย้อนสอนฉันเด้ แต่ฉันก็กลับมาก่อนเด้ล่ะ ฉันก็เลยบอกว่ากลับมาก่อนมาหลังมันบ่เป็นประเด็นค่ะ ฉันกลับมาหลังฉันก็มีสติสัมปชัญญะทุกอย่าง แฮ่งแต่เวลาได้ปั๊มนมออกเด้อ ฉันอยากสิบอกว่าแม่นสิเมาส่ำใดนะหญิง พอแต่ปั๊มนมออกมันซื่นหมอกกอกเลยค่ะ มันคือจั่งบ่ได้กินนี่ล่ะ ก็ถืกฉันเทศน์ไปหลายกัณฑ์เลยค่ะมื้อเช้านะ <laughs> มื้อนี้เฮามีภารกิจมาหยังว่าติ ก็สิมาบางแสนบางใจค่ะ มาหาคนของใจคือเก่า มาหาปังๆกับคุณยายทองเลื่อน ก็มาตอบคำถามลูกเพจอีกประมาณหมื่นคนที่ถามอีกว่าบ้านเจ้าอยู่ไส แม่เจ้าอยู่ไส ก็อยู่นี่ล่ะค่ะ อยู่บางแสน แม่ฉันเลี้ยงหลานอยู่นี่ หลานเป็นไผว่าติ ก็เป็นลูกของน้องชาย พ่อแม่เขาแยกทางกัน ก็ต้องเป็นฉันนี่แหละรับผิดชอบลูกชายผู้นี้ แล้วเบิ่งเพิ่นกินขนมถ้วยนำป้า เพิ่นดีใจว่าซั่น และนี่ค่ะ อันนี้ก็คือนกประจำตัวของปังๆ เป็นเพื่อนปังๆเด้ยายว่า มันมาอยู่นี่เป็น 2-3 อาทิตย์แล้ว ปังๆก็แล่นไล่ต้อนมันเข้าในเฮือน ออกข้างนอกแล่นไล่อยู่นี่แหละ มันก็บ่หนี มันก็คิดว่าปังๆเป็นเพื่อนมันจั่งซี้นะ <laughs> หญิง เอาจริงๆ ฉันบ่ได้อวยหลานเจ้าของเด้อ ฉันอยากสิบอกว่าปังๆนะ นางเป็นเด็กน้อยที่เก่งแล้วก็ฉลาดแฮง ฉลาดบักคักเลย เนี่ย บักหล่าเอ้ย สมที่ป้าฮักป้าแพงบักคัก มาฮอดเนาะ ฉันก็ฟ้าวแล่นขลาดไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยเด้ ก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ข้างบ้านยายนี่แหละ ก๋วยเตี๋ยวร้านแซ่บ 30 บาทหนึ่งเด้หญิง แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บได้หลายบักคัก แล้วฉันก็คุ้มก้อนแก้วก้อนคำกินนำ เพราะว่าฉันบอกว่าสภาพจั่งเธอต้องกินข้าว นางว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ย ฉันกินบ่ได้ดอก ฉันเลยบอกว่ากินบ่ได้ก็ต้องฝืนกิน พอแต่กินข้าวแล้วเพิ่นก็เริ่มดีขึ้นเอา และนี่เพิ่นเห็นกล้องนี่ โอ้ย เพิ่นสลอแฮง เพิ่นก็ยิ้มใส่กล้องแล้วก็ซี้กล้องเด้ สวัสดีค่ะ พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ ลูกเพจของป้าดุจสุคนค่ะ ผมเป็นหลานชายคนเดียวของป้าดุจค่ะ ป้าดุจฮักผมบักคักเลยเด้ค่ะ โอ้ย แต่ว่าสภาพป้าดุจมื้อนี้คือหน้าสดคักสดแน่แท้ <laughs> เอาจริงๆ ฉันบ่ได้เอาเครื่องสำอางมาจากบ้าน ก็เลยบ่แต่งอีหยังเลยค่ะ ก็เลยออริจินอลแบบนี้ล่ะ ใครอยู่เฮามีผลิตภัณฑ์ดีๆ ก็คือผลิตภัณฑ์แบรนด์เอด มันก็เลยรอด และนี่ลุงเพิ่นป้อนเงินให้เนาะ เพิ่นฮู้จักยายว่าหญิง ว่าแต่เห็นเงินเพิ่นสิฟ้าวนบเอาเลยเด้ บ่ต้องบอกยาก ขอให้เป็นเงินน่ะ แต่ว่าพอแต่ได้เงินนะ นางสิฟ้าวแล่นเอาไปให้ยายทันทีเลย ฉันก็เลยบอกว่าให้ฮู้ๆ คุ้นๆ แบบนี้ตลอดเด้อปังๆ เอ้ย ภารกิจที่เฮาสิมามื้อนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ที่เฮาเฮ็ดทุกๆ ปีนั่นล่ะ ก็คือเอาโบนัสมาให้คุณยายทองเลื่อน แล้วเบิ่งบัดนี้หญิงปังๆ เนาะ เพิ่นเห็นลุงเพิ่นเดมือเอาเงินให้ย่าเนาะ เพิ่นก็เดมือเอาเงินนำเด้ ลุงเพิ่นก็เลยเอาให้หญิ 20 บาท เพิ่นฟ้าวนบฟ้าวไหว้ พอแต่นบไหว้แล้วแม่นบ่ ฟ้าวลงเตียงทันทีค่ะ มันฉลาดอีหลีเด้หญิง ยายว่าเนี่ย หม่องเนี่ย หม่องปีนขึ้นเตียงมันน่ะ คือแบบว่ายายลาวเลี้ยงแบบปล่อยๆ ลุยๆ เลยจังซี้นะ ล้มลุกคลุกคลาน นางก็เลยเป็นเด็กน้อยที่แข็งแรงบ่คักเลยปังๆ นะ แล้วแนวที่เพิ่นมักน่ะ เพิ่นมักหลาย มักรถมอเตอร์ไซค์ มักรถจักรยาน ยายบอกว่าเอาจอดไว้ซื่อๆ มันบ่จอดเด้ มันสิจับปิ้นท้องส้อมทันทีเลยว่าซั่นว่า ย้ำเด้อหญิง ย้ำเด้อ ปังๆ เป็นหลานของฉัน เป็นลูกของน้องชาย เพราะว่าหยังติ มันต้องมีคนถามอีกแหละ ขอโทษนะคะ ปังๆ คือใครคะ <laughs> ปังๆ คือหลานค่ะ แต่ว่าฉันก็เลี้ยงดูอุปการะคือจั่งลูกนี่ล่ะ ตะกี้เนาะ ตอนลุงเพิ่นมาเพิ่นย้านลุงเด้ แต่ว่าตอนนี้เซาย้านแล้วค่ะ เพิ่นก็ยอมให้ลุงเพิ่นอุ้มเพิ่นบาย สักพักเวลาก็ล่วงเลยมาฮอดบ่าย 3 แล้ว อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เริ่มฟื้นคืนชีพแล้วบัดทีนี้ แล้วพวกฉันก็มาแต่โดนแล้วเนาะ ก็พากันต่าวกัน เพราะว่าหยังติ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอมีภารกิจ ภารกิจหยังวะติ ไปหาเตะตะกร้อ พวกฉันก็เลยสิต้องขอตัวกลับก่อน แล้วเบิ่งหญิงผู้บ่าวเสื้อส้มน่ะ หญิงหน้าลาเด้นั่น คิดว่าสิได้ไปนำพวกฉัน แล้วเบิ่งยืนหันหน้าหันหลังเหลียวงกเหลียวงากอยู่ เพราะว่าเพิ่นคิดว่าป้าสิอุ้มเอาจังซี้นะ แต่ว่าย่าก็บอกว่าบักหล่าบ่ได้ไปดอก บักหล่าอยู่นำย่าเด้อ สักพักหน้าลาคือจังสิไห้นี่แหละ แต่ก็บ่ไห้เด้ โอ้ยเก่งบ่คัก แล้วเบิ่งนี่หญิงเอ้ย ฉันยืนหัวว่าซั่น ฉันถามแม่ฉันเนาะ แม่ อันนี้มันเฮ็ดอีหยังนี่ ยายว่าจั่งใดฮู้บ่ ว่าแต่มันเห็นรถถอยมันสิเฮ็ดมือแบบนี้ล่ะ เพราะว่าหยังติ แบบว่าโบกซอยจังซี้แหมหญิง <laughs> เพิ่นเห็นปู่เพิ่นเฮ็ด จากนั้นก็ได้เวลากลับมาปลวกแดงค่ะ แต่ว่าก็คุมให้ก้อนแก้วก้อนคำจอดข้างทาง เพราะว่าหยังติ อยากกินชาไข่มุกไต้หวัน